รายการธรรมรสธรรมรัฐเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาฟังธรรมให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเธอเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัตน์นำท่านผู้ชมมาที่วัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพมหานครนะคะมารับชมการเทศนาธรรมจากท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะในวันนี้ท่านเจ้าคุณจะได้เทศนาธรรมในตอนมหาเสน่ห์ตำรับใหญ่ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะกรณียมัตถกุสเลนะ ยันตังสันตังปะทัง อภิสเมจะสโก อุชูจะสุชูจะสุโจ จะสมุทุอนติมานีสันตุสโก อาทีติอีณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในกรณียเมตตสูตร ซึ่งได้กล่าวต่อท่านทั้งหลายว่าเป็นสูตรหรือเป็นวิธีปฏิบัติ ที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นพัฒนาไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ร่วมกันอย่างมีความสุขคืออะไรคืออยู่กับตนตนก็สุขี อยู่กับสัตว์สัตว์ก็มีไมตรีอยู่กับผีผีก็รักษาอยู่เทวดาเทวดาคุ้มครอง คำว่าอยู่กับตนตนก็สุขี คนเราถ้าฝึกได้ตามพระเจ้าอยู่กับตนตนก็สุขีเราอยู่กับตนทุกวัน แต่บางคนอยู่กับตนไม่สุขท่านเรียกอยู่ไม่สุข อยู่ไม่สุขนี่มันไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นเที่ยวนะ ร่อนไปที่นั่นที่นี้นะฮะ ซนไปอย่างนี้อันนี้ก็อยู่ไม่สุข เป็นอีกความหมายนั้นโอ้ยอยู่ไม่สุขให้นั่งเฉยๆอยู่ไม่สุขหลอกแหลกหลอกแหลกนี่เขาเรียกอยู่ไม่สุข อยู่ไม่สุขอยู่บ้านไม่สุขก็ต้องไปเที่ยวสิท่าน บ้านก็เป็นที่ปลอดภัยอยู่ไม่สุขอยู่กับเมียเมียก็ไม่สุขอยู่กับผัวก็ไม่เรียกอยู่ไม่สุข หาแต่เรื่องอ่ะ เขาจะมีคำสำทับหาแต่เรื่อง อันนี้ก็เป็นความจริง แต่บางคนเนี่ยอยู่กับตนตนไม่มีความสุขคือ ไม่หาความสุขในตนเองให้ได้ อ้าวว่างๆเสาร์อาทิตย์แทนที่จะอยู่บ้านปัด ปัดบ้านช่อง อยู่ไม่ได้ท่าน ถ้าไปเที่ยว จะไปเที่ยวแค่เสาร์อาทิตย์ไม่ทันไปนอนด้วยซ้ำไปท่าน เดินทางไปในฤดูกาล ที่เป็นเทศกาลขนาด ปาเข้าไป 3-4 ชั่วโมง นั่งอยู่ในรถติดอยู่งั้นแหละ ไปนอนที่นู่นเอาเดี๋ยว3 โมงเย็นก็ต้องออกไปแล้ว ก็ไม่ทำไมไม่อยู่บ้านให้มีความสุข ก็ลูกมันขอร้อง เมียอยากไปเที่ยว ก็คุณก็สอนให้มันมีความสุขอยู่กับบ้านสิท่านหนังสือก็มีอ่านบ้านก็มีให้เก็บงำช่วยกันดูแลอันนั้นอันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็ครองใจมันดี อยู่คนเดียวเนี่ย นะทำวังเวงให้เป็นวิเวก บางคนบอกวังเวงอาตมาบอกพระเจ้าสอนว่าทำวังเวงให้เป็นวิเวก ทำให้มันได้ หนึ่งกายวิเวกสงัดกายอย่าไปเกี่ยวข้องกับใครมากนัก อาตมาก็เชื่อพระเจ้า <coughs> ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับคนหรอกท่าน ไม่ใช่ถือเนื้อถือตัวนะท่านนะ ก็เป็นการรบกวนเขา จะโทรศัพท์หาโยมแต่ละทีเนี่ยต้องดูนะ 9:30หรือยัง ไม่ใช่เช้าเนี่ยตะบิตะบันโทรไปตั้งแต่6 โมงนะท่าน ใครโทรไปหาใคร6 โมงเช้าเนี่ยท่านจำมาเถอะ ไม่ถูกเรื่องหรอก เพราะอะไรท่านจะเอาแต่เรื่องของตัวเอง คนมันก็ต้องเข้าห้องน้ำกินข้าวแต่งเนื้อแต่งตัวจะออกจากบ้านโอ้ไอ้โทรศัพท์บ้านนี่ก็ดังอยู่นั่นแหละแล้วคนโทรกระชั้นมาก กระชากอารมณ์ตัวเองแล้วพอเขาไม่รับก็โมโห คุณไม่รู้หรือไงว่าเขาเข้าห้องน้ำใช้เวลาเท่าไหร่ คุณไม่รู้มนุษย์ทุกคนมันต้องกินมนุษย์ทุกคนมีครอบครัวมีพ่อมีแม่มีลูกมีเต้า นี่ขนาดตั้งตี 5นะเขาบริหารเสร็จนะ เดี๋ยวบางคนโทรมาหาอาตมาบอกนี่คุณพระไม่มีกระเพาะไง โทรมาทำ6 โมงอ่ะก็มีธุระในท่าน คุณจะธุระของคุณคุณอยู่ไม่สุขนะ คุณไปรบกวนคนอื่นเนี่ยไม่มีเสน่ห์เลยนะ แล้วพอโทรไม่ติดนะฮะ โอ้โหขออภัยท่านผู้ชมตะบิตะบันโทรอยู่นั่นท่าน โทรศัพท์มันก็เก็บไว้ในเครื่องอยู่แล้วสมัยนี้ ถ้าเขาอะไรเมมชื่อไว้มันก็มีชื่ออยู่แล้วอย่าไปเร่งเร้าใคร 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะถ้าเขาไม่โทรมาอย่าไปโทรหาใครท่าน ทุกคนมีภาระทางนั้น แต่คนส่วนใหญ่ไม่อยู่ไม่สุขท่าน ไม่ทำวังเวงให้เป็นวิเวกให้กายวิเวกสงัดกายอยู่สบายๆฟังสิท่าน อยู่กับคนมากไม่ดีพระเจ้าไม่ได้สอนให้พระเจ้าบอกสอนว่าอย่าละคนกับผู้คนเพราะเรื่องเยอะ ถ้าอยากเรื่องเยอะก็อยู่กับคนเยอะๆแต่ท่านแล้วเรื่องจะเยอะขึ้น และจะกลายเป็นภัยต่อตัวเอง จิตวิเวกสงัดจิตถ้าจิตมันสงบสงบอ่านหนังสือดีๆก็ได้ท่าน ให้มีเราท่องสวดมนต์บทยาวๆท่องให้มันจำได้ทีละวรรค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  บทสำคัญสำคัญนะ มีใครสักกี่คนในคนไทยท่องพาหุงได้ ท่องมงคลจักรวาลใหญ่ได้ท่องอะไรฮะ ท่อง อาตานิปริตได้สูตรเหล่านี้สำคัญทั้งนั้นท่าน เจ็ดตำนานเนี่ยท่องให้มันได้ให้ได้เท่ากับพระ พอได้เท่ากับพระแล้วพระสวดได้แล้วก็สวดได้พอพระสวดแล้วก็หมุบหมิบสิท่าน มา ต้องหมุบหมิบพอพระวิปัสสิสนมาตุจาคุมันตาสสิรีมโตสิขีสปินมัต ยังไงพระต้องลืมตาโยมก็หมุบหมิบไปพระท่านก็ต้องกลัวเฮ้ยโยมขลังเว้ย เฮ้ย ไปประมาทโยมวันนี้ถามทำไม นะผมยังสวดผิดเลยปากโยมตรงเป๊ะเลย แล้วโยมคนนี้จะเป็นคนขลัง นี่ร้องเพลงได้เป็นร้อยๆเพลงท่านสวดมนต์บทเดียวไม่ได้เนี่ย ตายไปจะไปไหนแล้วท่าน ก็เกิดเป็นนางนะเป็นนักร้องไง จะมีอะไรก็เสกไม่เป็น ไปหาพระเสก ก็ทำจิตมาสงบด้วยการสวดมนต์สิท่าน มันจะนำสมาธินั้นท่องมาดังๆทีละวรรคทีละตอนคาถา32คำยังสวดไม่ได้แล้วท่าน แล้วพุทธภาษิตแต่ละพุทธภาษิตของเจ้าเนี่ยท่าน แค่32คำเท่านั้น ท่องกันสักกี่อันละท่านไอ้กี่พุทธภาษิตละท่านก็ไม่มีอะไรสอนตัวเองเลย ให้จิตมันสงัดจิต อุปธิวิสงัดกิเลสดูกิเลสตัวเอง แล้วพิจารณากรรมฐานไปเราดูกิเลสมันเป็นภัยต่อเราไหมเหนื่อยนะท่านนะ เหนื่อยอาตมาก็เหนื่อยนะหนึ่งเหนื่อยกิเลสตัวเอง ตัดไม่ตายขายไม่ขาดสักทีนึง ไอ้ตัวนี้มันเบาบางลงเดี๋ยวมันก็มาอีกแล้วท่าน เดี๋ยวมันก็มาอีกแล้ว ให้มันสงัดกิเลส ขอให้เราเข้าใจว่า อยู่กับตนน่ะให้ตนเป็นสุขี อยู่คนเดียวมีความสุข บอกไม่น้ำลายบูดแล้วเอ้า จะไปบูดอะไรเรา จะไปบูดอะไร น้ำลายอย่าไปเป็นพิษเป็นภัยกันเลยอย่าเป็นพิษแก่ใครอย่าเป็นภัยแก่คนอื่น พูดมันน้อยๆหน่อยก็ดีท่าน หนึ่งคำเป็นธรรมะชนะตลอดท่านง่ายๆแต่อาตมาโชคดีกว่าญาติโยมโชคดีไงฮะ รายการมาบังคับให้อาตมาคิดดีนะท่าน สมัยก่อนทั้งวิทยุทั้งโทรทัศน์ทั้งบทความทั้งหนังสือพิมพ์ ก็เลยกลายเป็นคนโชคดีไม่มีโอกาสคิดเร็วๆเลยท่าน คิดถึงเรื่องอย่างอื่นเลยวิเคราะห์สังคมได้ แต่ไม่มีโอกาสคิดอย่างอื่นเลยก็สบายๆอยู่กับตัวเอง สงสัยความรู้อะไรที่ไม่มีไปซื้อหนังสือมาไปเลือกหนังสือมาสิไป เดี๋ยวนี้ซื้อหนังสือได้ไหนในทางโทรศัพท์ก็ถามหนังสือชื่อนี้ใครแต่งบ้าง เราก็เลือกผู้แต่งเอาสิท่าน ถ้าในนั้นไม่มีช้าโทรไปถามคนขออนุญาตเขาในเวลาที่อาตมาบอกในเวลาที่คิดว่าเขาว่าง เที่ยงวันถึงบ่ายโมงจะไปคุยเขาจะกินข้าว จะกลายเป็นไม้คอหอยหลวงปู่อาตมาเนี่ยสั่งไว้เลยนะฮะตั้งแต่เป็นเด็กๆมึงบวชพระบวชเณรนะฮะ ฉันเรียบร้อยแล้วจะไปคุยกับโยมนาน พระสวดแล้วอยู่นานเป็นมารคอหอยโยมบางองค์ตะบันคุยอยู่นั่นแหละน่ารำคาญ โยมเขาจะกินอะไรต่ออะไรเขาก็อ้าปากค้าง อย่าไปทำอย่างนั้นท่าน สวดแล้วอยู่นานเป็นมารคอหอย ไปซะก่อนไปคุยซะก่อนเขาจะได้สบายใจพระมาแล้ว อันนี้คืออะไรท่าน อยู่กับตนเป็นคนตนเป็นสุขี อยู่กับสัตว์สายมีไมตรีเยผีรักษาเทวดาคุ้มครองได้กล่าวถึงอะไรท่าน กล่าวถึงว่าสันโดษ สันโดษท่านเรามีความสุข หนึ่งยถาลาภสันโดษพอใจในลาภที่ตัวเองได้สอง ยถาพระสันโดษพอใจในสติปัญญาของเราที่เราหามาได้ ยถาสรุปสันโดษยินดีในความเป็นอยู่ของเรา ยถากรรมละอันนี้อาตมาที่บอกโยมตอนนี้ยถากรรมละกรรมเก่าเราทำไม่ดีอย่างไร อย่าไปน้อยใจกับกรรมเก่าแก้พฤติกรรมเสีย แก้พฤติกรรมเสียกรรมในอดีตให้มันลิขิตไป ให้มันลิขิตไปชีวิตกรรมลิขิตขีดมา องค์พระศาสดาตรัสว่าเกิดเพราะกรรม ในหนึ่งบรรทัดอันนะ ชีวิตกรรมลิขิตขีดมาว่าองค์พระศาสดาตรัสว่าเกิดเพราะกรรม ปวงสรรพสัตว์เวียนวัฏ วัฏฏะนี่แหละท่านอุบัติซากซ้ำเพราะเกณฑ์ของกรรมที่กระทำแต่ปางบัน โปรดรู้พิจารณดูเถิดหนา ปวงสัตว์ทั้งหลายเกิดมาพึ่งพากรรมของตนนั้น ดีก็ของตัวชาติก่อนที่ตัวสร้างสรรค์ ชั่วเพราะตัวสร้างมันชั่วไม่มีใครสร้าง รับโทษทันกันเสียเถอะเรา ชาตินี้โอกาสเราดีนักหนาเกิดพบพระสัมมาจงศึกษาพระธรรมแต่เยาว์ ละดีหนีชั่วอย่ามั่วมัวเมา อบายมุขแผดเผาให้เราห่างความเจริญ ฉะนั้นชั่วจงหันหน้าหนี สั่งสมความดีจะมีแต่คนสรรเสริญพระธรรมล้ำค่าจงอย่ามองเมิน รับมาดำเนินชีวิตพิชิตสุขแหล่นี่แต่งเป็นเพลงให้ชินกรร้อง ประกอบรายการ ให้รู้ว่ายถากรรม ยถากรรมมีทุกคนแต่ไม่ได้ปล่อยไปยถากรรมมันเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วเราก็แก้กรรมชาตินี้ซะท่าน แก้กรรมซะอะไรที่เราพอแก้กรรมเราเกิดมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ทำไมเราต้องไปอะไรเสริมสวยแล้วท่าน นั่นแหละเขาก็เลยแก้กรรมเก่า ฝ่ายดวงมาเริ่มทำไมต้องเป็นตัดออกเราไปแก้กรรมไงท่าน เพราะกรรมมันกำหนดจุดไฟมาเลยท่านไฟฝีขี้แมงวันมันกำหนดตัวกรรมเข้ามาเลย ทำไมไม่ไปขึ้นเป็นที่ที่มันลับๆแล้วท่าน มันมาขึ้นที่โล่งๆกรรม ประจานตัวนั้นเขาเรียกตำหนิ คนที่หน้าสวยต้องตำหนิปากเบี้ยวตาเหล่กรรมทั้งนั้นท่าน ถ้าแก้ได้มาแก้ได้ถ้ามีเงิน แต่มีเงินมาจากไหนล่ะก็จากความรู้ความสามารถ แต่เราต้องทุ่มเทกับมันจนกว่าจะมีเงิน ใช่ไหม เกิดมาผิวไม่ขาวไม่ได้ยากเย็นอะไรท่าน หาเงินให้มันได้แก้กรรมไปฟอกซะท่าน ไปฟอกซะ เกิดมาปากล่างหนาฝาปากบนปากบนหนาฝาปากล่างก็แก้กรรมซะหาเงินจากความรู้ความสามารถไปผ่ามันบางซะหน่อยเกิดมากามเริ่มนะฮะก็ไปแก้กรรมตัดออกให้มันหน้ามันเรียว แต่อย่าให้ขนาดถึงเป็นแม่มดนะท่านนะ เหลาปลายคางเนี่ยเพื่อแก่นะ เสริมจมูกเนี่ยเพื่อแก่ ไม่ใช่ปลายคางแหลมเปี้ยวท่านจมูกยาปรี๊ดไปเสริมมันท่าน คิดดูว่าวันไหนที่ไม่มีฟันเนี่ย ถอดออกเนี่ย รับรองลูกหลานตกใจถ้าผมงอกเลยท่านนะ จะกลายเป็นแม่มดนั่งอยู่ให้หน้ามันกลมๆหน่อยท่าน ให้หน้ามันกลมๆนะไม่ใช่เปี้ยวตรงนี้นะใครก็ลุกขางเปี้ยวเชียวท่าน โยนไปเนี่ยหมุนได้เลยท่าน เอาพอสมควร เกิดมาคิ้วหนาเกินไปก็แก้กรรมซะท่าน เอามันออกซะไม่มีคิ้วก็แก้กรรมมันมนุษย์มันแก้กรรมได้ แต่ต้องมีความรู้ความสามารถ มนุษย์มันแก้กรรมกันได้ยถากรรมมันแก้กันได้ ไม่ใช่แก้ไม่ได้ คราวนี้หันมาดูสันโดษใช่ไหมสันโดษเป็นไงฮะ สันโดษก็คืออยากจะสรุปสันโดษในชะตาชีวิต ของตนในตนในชะตาชีวิตตนเอง สันโดษใน ชะตาชีวิตตนเอง สบายสบาย สบายสบายมองใครเยอะๆเรากรรมไม่ดีเท่าเขา เราอยู่ของเราอย่างนี้ ไม่มีใครมาดูถูกเราแต่เราอย่าน้อยใจในตัวเอง ไปอย่างเงี้ยอย่าไปมองเขาแล้วเราน้อยใจแหมบ้านนู้นใหญ่จังเลย ส่วนบ้านเราทำไมเล็กนี้ถ้าเราเกิดมาจนเอ้าก็ใครเขาทำให้คุณจนล่ะ คุณก็ไปเกาะคนรวยไว้สิเอาอะไรไปเกาะเขาก็ได้ท่านไม่ใช่ไปปล้นเขา ปล้นเขายิ่งแย่ใหญ่เลย ของบางอย่างเนี่ยปล้นมาแล้วใช้ไม่ได้เดี๋ยวท่านเอาไปขาย เดี๋ยวนี้เราจะไปปล้นเพชรปล้นพลอยเดี๋ยวท่านนะ ทองเทิงไปปล้นเนี่ยท่านเขารู้หมดอะเพชรเม็ดหนึ่งเนี่ยราคาแพงๆเนี่ย จะได้ไปปล้นมาชนะคุณไม่มีโอกาสใส่เพราะอะไรท่าน เพราะเขายิงโค้ดเอาไว้ ด้วยเลเซอร์ แล้วมันจะไปทางไหนก็ตามมันจะตามไปท่าน ไอ้ร้านรับซื้อเพชรซื้อพลอยซื้อของเก่าแหละจับมันอย่าไปซื้อนะท่านถ้าไม่มีใบเสร็จ ถ้าเจ้าตัวแม่มาขายไม่เอาบัตรประชาชนมาด้วยอย่าไปซื้อท่าน รับซื้อของเก่าใครของอะไรใครก็ตามขอถ่ายบัตรประชาชนตัวจริงไว้ มันมีรหัสของมันอยู่ในท่าน ถ่ายบัตรไว้เลยเลข13หลักอยู่ในบัตรรหัส งั้นท่านรับซื้อของโจรนะ และยิ่งปีนี้ท่านนะฮะมหาศาลท่านอีก2 ปีเนี่ยคดีจี้ปล้นคดีโกงกินจะมหาศาล อย่าไปทำอย่างนั้นคนทำก็อย่าทำคนซื้อก็อย่าซื้อ แต่ว่าเอ้ยเขาหามาแล้วได้ฟรีๆแล้วท่านจะไปขายที่ไหนอ่ะ แต่อาตมาไปขายที่ไหนอ่ะ ฝรั่งมันบอกว่าไม่มีประโยชน์ในการจี้ปล้น เพราะอะไรทุกคนมีเงินเดือน คืออะไรฮะส่งเสริมให้คนเรียนรู้ ส่งเสริมให้มีอะไรมีอาชีพทุกประเภทที่คนจะสามารถทำงานได้ตามอาชีพนั้น และถ้าใครไม่ทำงาน โดยอายุขนาดนี้ไม่มีงานทำเขาจะเช็คบัญชีดูเขาจะเช็คทะเบียนบ้านดูเลย เช็คบัตรประชาชนคนคนนี้อายุขนาดนี้ไม่เคยเสียภาษีให้รัฐ ไม่มีแหล่งที่มาของเงิน ไม่มีภาษีเข้ารัฐเขาต้องเรียกตัวมาไปทำงาน แต่ถ้าทำงานแล้ว นะไม่มีความสามารถเขาจะพัฒนาให้ อย่าขี้เกียจ แล้วมาทำงานแล้วพอเริ่มมีภาษีแล้วถ้าเกิดบริษัทนั้นเจ๊งตกงาน หรือในขณะที่เราย้ายงาน นะเขาจะมี ค่าดำรงชีวิตให้ รัฐบาลไทยมันต้องทำอย่างนั้นบ้าง ไม่ใช่นั้นลูกเกาะแม่กันตายแล้วท่านนะขี้เกียจขายยาเสพติดเสพยานอนอยู่กับบ้านแล้วถึงเวลาก็รักษาฟรีเงินพวกโยมนะ ภาษีพวกเราทำมาหากินเนี่ย คนจะได้ภาษีมาโดยเฉพาะยิ่งนักธุรกิจใหญ่ๆ คนมีความรู้เนี่ย คนจะได้เงินมาเป็นภาษีเนี่ยท่านแล้วไปใช้ฟรีๆป่นปี้ยี่ยำไปหมด แล้วเสียภาษีบางอย่างเขาได้มาเนี่ยเขาได้มาจากนายจ้างเนี่ย ถึงไม่เสียนายจ้างเขาเสียอยู่แล้ว แล้วแวดมันก็เสียอยู่แล้วมาซื้อของกิน ฉะนั้นต้องไปละ ไปอัญเชิญประเทศใกล้เคียงมาทำงานแล้วคนไทยมันค้างอยู่เนี่ยตามตัวให้มันเจอ บ้านนี้มีลูก6 คน กำนันผู้ใหญ่บ้านต้องคุมพื้นที่ตัวเอง แล้วถามว่ามันย้ายไปไหนไปดูทะเบียนบ้าน ย้ายไปแล้วมันทำงานอะไร หรือมันอยู่บ้านนี้ทำงานอะไรจะไม่เสียภาษี เพราะในอะไรท่านในบัตรประชาชนมันต้องมีระบบภาษีอยู่ด้วย ไปตามตัวให้เจอถ้าไม่เจอมันไปอยู่ไหน ติดคุกเอ้า ก็พ่อแม่กินเป็นคนจรจัด ไอ้จรจัดก็ตามให้เจอเอาไปพัฒนา แม้กระทั่งคุกท่าน รำคาญเรื่องคุกจังเลยเรื่องเรือนจำเนี่ย ให้คนไปอาดอยู่ได้ ก็นักโทษที่ก็นะอีกสัก2 ปีเป็นนักสัญญาปลดปล่อยเนี่ยทำไมไม่สร้างคุกใหม่ให้เขาแล้วท่าน คนคนนี้ถึงปล่อยไปนะเราก็คุมประพฤติอยู่แล้ว ก็ไปสร้างคุกใหม่ให้เขา ให้เขามีที่กว้างๆให้เขาปลดออกจากมาหากิน คุกแต่ละจังหวัดเนี่ยจังหวัดมีพื้นที่เยอะแล้วรัฐบาลก็มีที่ราชพัสดุที่สามารถเช่ากันได้ เขาเรียกเรือล่มในหนอง นะ กรมราชทัณฑ์ก็ไปเช่าที่ แล้วก็สร้างกำแพงไม่ต้องแข็งแรงไม่ต้องมีผู้คุมมากเพราะเขาไม่อยากทำความผิดเขาจะออก แล้วไปฝึกอาชีพมันดีๆท่าน นู่นไปถมอาชีพอีตรงนู้นน่ะ ถ้าอาตมาเป็นนะ ใครฝากไปบอกด้วย ไปสร้างไปเช่าที่ศิลปพัสดุ เช่ากัน30 ปี ถ้ามีความจำเป็นต้องใช้พังกำแพงทิ้ง แต่2 ปี 3 ปีเนี่ยเป็นนักโทษชั้นดีเนี่ย ให้เขามีเรือนนอนให้มีความสุขไม่ต้องไปแข็งแรงมากหรอกท่าน ไม่ต้องไปลงทุนมากหรอก ไม่ใช่ไปนอนตะแคงกันอย่างนี้ท่าน หายใจลดกันแล้วมันก็เบียดเบียนกัน แย่งอากาศก็แย่งแย่งที่อาบน้ำก็แย่ง ก็ทะเลาะเบาะแว้งกันก็เกิดไม่ถูกกัน ให้เขานอนสบายๆเพราะนะแล้วก็อาชีพนั้นๆอาชีพนั้นทำไงก็ เทคโนโลยีนั่นแหละ โรงเรียนเทคนิคทั้งหลายมันจะล้มกันหมดแล้ว ซื้อเครื่องจักรเครื่องกลมาจ้างครูอาจารย์ชุดนั้นมาสอนเลยท่าน สอนเลย หรือส่งไปเรียนที่นั่นเลยท่าน ใครจะทำเรื่องเครื่องยนต์มาทำเรื่องเครื่องยนต์ เราซื้อได้ในราคาถูก เพราะเทคนิคทั้งหลายมันจะล้มหมดแล้วเพราะเด็กมันไม่มีแล้วเด็กเกเรเยอะ และไอเด็กหนุ่มๆทั้งหลายที่ท่านสถานการณ์เยาวชนเนี่ย มันกลัวเรื่องอะไรท่านอาตมาบอกไม่ต้องไปตบไปตีมาแล้วท่าน บอกเลยถ้าจับติดตารางได้นะให้มาเรียนหนังสือให้หนักแล้วมันจะเข็ดท่าน คนพวกนี้มันไม่อยากเรียนหนังสือ จับเรียนหนังสือในตารางมันไม่อยากติดคุกเพราะโอ้โหขืนติดไปแล้วกูต้องเรียนกูต้องท่องกูต้องสอบมึงสอบไม่ได้กูไม่ลดโทษให้ ไปอาตมาไม่ลดนะท่านนะ แล้วมันจะเข็ดขี้แตกเลยท่าน ท่านจะมากูไม่อยากติดคุกทำอ่ะก็กูขี้เกียจเรียนศึกไปเรียนในคุก ไปเรียนในคุก แล้วพอเป็นอะไรพอมันได้รับการผ่อนผันโทษก็ส่งไปฝึกอาชีพ ส่งไปฝึกอาชีพสักเขาออกไปจะได้มีอาชีพ เมื่อเขามีอาชีพเขาไม่ต้องอยู่ที่เดิมก็ได้ ไม่ต้องมีใครเขาถามว่าออกมาแล้วเหรอมึงติดคุกเท่าไหร่วะเรื่องอะไรวะ เสียงมันกรอกหูเดี๋ยวก็มีการล้อกันเดี๋ยวก็ฆ่ากันตายแล้วก็ไปเจอไอ้เพื่อนเร็วๆเก่าๆเขาจบแล้วเขาอยากทำงานที่ไหนรัฐบาลต้องยัด เอาต่างจังหวัดเลย แล้วไม่เชียงมาเองนะเยาวชนนะมึงเรียนหนักเข้าไปอีกกันนี่มึงเรียนระดับมหาวิทยาลัยนะ คุยมึงท่องนะ คนขี้เกียจเรียนหนังสือให้มันเรียนหนังสือท่านคนขี้เกียจทำงานให้มันทำงาน ท่านไปตีให้มันตายมันก็ไม่เข็ดท่าน เช่าที่พัสดุที่มีต้องเยอะแยะประเทศไทยที่รกร้างอะ ธนาคารเนี่ยยึดที่ว่าเป็นสมบัติของธนาคารเท่าไหร่ไปเช่าธนาคารไป สัญญากัน30 ปี แต่ธนาคารมีความจำเป็นนะฮะธนาคารก็ต้องจ่ายเงินให้เราพอสมควร ตามสัญญาจ้างเพราะเขามีความจำเป็น แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องไปเอาของเขาแล้วท่านเช่าโดยระบบราชการ จะได้บอกว่าแหม อาตมาก็น้อยใจนะท่าน คนคิดเป็นทำเป็นดามาบวชพระท่านง่ายๆกันแล้วกัน เบื่อจริงๆเบื่อตัวเองจริง ถ้าเป็นจะทำอย่างนี้แต่ไม่ต้องรอให้อาตมาไปทำแล้วท่าน ใครๆฟังดูก็ไปทำเหอะสงสารนักโทษ แล้วนักโทษที่เจ็บไข้ได้ป่วยทำไมไม่แยกท่าน แล้วสถานีอนามัยมันก็มีทุกที่ของประเทศ ก็สถานีอนามัยเขาก็โคสถานีอนามัยสิท่านจะได้รักษาเพราะ เอาเขามาติดทุกตารางนะท่านถ้าโรคภัยไข้เจ็บเขามากขึ้นเรามีความผิดนะท่านนะ เราไม่ดูแลเพราะคนคนนี้นะอาจจะเป็นคนคุณภาพที่เขาจำเป็นต้องทำความผิดเขาออกไปแล้วเนี่ยให้เขามีโอกาส นี่ก็ปรารภให้ท่านทั้งหลายฟังว่ามันเป็นอย่างนี้แต่ว่าหันมาดูว่าสันโดษในชาตาชีวิตของตนเองสันโดษเคร่ง ในการจ่ายอย่างประหยัด สันโดษเนี่ยนะมันสบายอยู่ที่ไหนก็สบาย เคร่งในการจ่ายอย่างประหยัด คนไม่ประหยัดคือคนไม่สันโดษขี้เหนียวก็ถือว่าไม่สันโดษท่านมีแล้วขี้เหนียวไม่สันโดษถือว่าทำร้ายตัวเองเบียดเบียนตัวเอง มีแล้วจ่ายโดยสุรุ่ยสุร่ายก็ถือว่าไม่สันโดษ แล้วอยากอยากอยากไปหมด และไอ้ไม่มีแล้วอยากได้นะท่าน ยิ่งไม่สันโดษใหญ่ คนเราต้องมีสันโดษท่าน ทำให้มันพอดี อาตมานั่งอยู่ตรงนี้ท่าน คือมานั่งปัทมาสเนี่ยมันไม่พอดีก็ขยับ ขยับทุกอย่างพอดีมีที่ขยับ ขยับขยายอาจีวรไม่พอดีเอาเนี่ยไม่พอดีขยับไปสิท่าน ให้มันพอดี ทุกอย่างมันอยู่ที่ขยับขยาย และสายตาของคนอื่นตรวจสอบจะถ่ายทีวีเนี่ยมันต้องเล็งกล้องตรงกลางท่าน ต้องดูมุมกล้องมุมกล้องนั้นเพราะนั้นกล้องเขาสั่งตัวเราให้ขยับได้ แต่ต้องขยับกระถางต้นไม้ต้องขยับลงขนาดนี้ทุกต้องขยับให้มันพอดี คำว่าพอดี มากมีความหมาย พอจับเงินจ่ายคิดให้ถ้วนที พอจับเงินพอดีเลยพอจับเงินจ่ายพอจับเงินจ่ายคิดให้ถ้วนที ต้องหัดกระทำบัญน้ำบัญชีอย่าให้เป็นหนี้บัญชีตัวแดง รับซ้ายจ่ายขวาบัญชีก็เป็นอย่างนั้นตรวจตราพิเคราะห์ จ่ายแต่พอเหมาะพอดีต้องมีคำว่าพอเหมาะจะไม่แสลง ถ้าลงสินค้าราคาแพงๆเดี๋ยวน่าจะแห้งหมดแรงโรยรา ไปลงสินค้าราคาแพงกันหน้าแห้ง ได้ไปแล้วไปทำอะไรได้ไปแล้วมีผลกำไรไหม ได้แล้วมีค่านิยมไหมมีความชื่นชมไหมเอาไปใช้ในงานอะไร เห็นอยากได้กันจังเลยท่าน แต่แล้วไอ้สิ่งที่จ่ายไปไปเป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ยรูดโดยไม่รู้ตัวท่าน เห็นเป็นหนี้กันตั้งเยอะแยะ ผลที่สุดก็หน้าแห้งเงินมีหน้าสดเงินหมดหน้าแห้งเป็นมาอดน้ำข้าว ทำแล้วมาทำอะไรท่าน นี่เขาว่าพอดี จ่ายมันพอดี วิเคราะห์สิบัญชีข้าราชการเขาวิเคราะห์เรามีบรรทัดเดียวต่อเดือน แต่รายจ่ายเคยทำกันไหม ถามว่าท่านเจ้าคุณทำป่ะไม่ได้ทำเพราะอะไรเพราะสติมันจ่ายเอง ปัญญาสติมันมาก่อนจ่ายท่าน มันคำนวณเหตุการณ์ของมันแล้ว แต่มันมาพอเหมาะพอสมกันบางเดือนขาดบางเดือนไม่มีบางเดือนต้อง นะเขายืมเงินเลขามาก่อนแต่แล้วถ้าคำนวณมีการให้แต่ไม่ใช่มาปรนเปรอตัวเองจ่ายในเรื่องจำเป็น จ่ายในภาวะจำยอม กลายเป็นคนนะมีชื่อเสียง และเป็นคนสาธารณะอาตมาเนี่ย บางทีก็ยอมเสียเงินโดยที่จำยอมเสีย โดยที่ไม่รู้จักคนมาขอเลย นี่คำว่าพอดี ประการที่สองคำว่าพอดีอยู่ที่พอใจ คำว่าพอดีที่พอใจอะไรอะไรอย่าไปเสาะหา ถ้าเราพอใจถึงไร้ราคาก็มีคุณค่าน่าหยิบนำมองเหมือนที่เราพอใจต่างหาก
วันนี้เวลาของรายการธรรมรสธรรมรัตน์หมดลงแล้วดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์รวมทั้งทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ